สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกับรายการเล่าตามใจคนจัดกับผมพฤหัส วายุดำเนินนะครับออกอากาศทาง channel YouTube Windwalk Jupiter ช่วงดึกคืนวันอาทิตย์ รายการนี้เป็นรายการรายสะดวกนะครับฉะนั้นสัปดาห์ไหนที่มีเรื่องน่าสนใจมีประเด็นให้ติดตามผมก็จะนำมาเล่ากับทุกท่านฟังนะครับพร้อมกับให้ทัศนะในมุมมองผมเองแน่นอนว่าท่านผู้ฟังไม่จำเป็นต้องเชื่อหรือจะเชื่อหรือไม่เชื่อตามผมก็แล้วแต่เป็นสิทธิ์ของท่านนะ แต่ถ้าสัปดาห์ไหนมันไม่มีอะไรน่าสนใจจริงเนี่ยผมก็คงจะไม่ได้มาจัดหรอก คือรายการเนี้ย มันเป็นการฝึกทบทวนการจัดรายการวิทยุของผมที่ไปอบรมมากับหน่วยงานแห่งหนึ่ง ฉะนั้นท่านใดที่ได้ฟังแล้วมีข้อแนะนำอะไรท่านสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ของผมได้เลยนะครับสัปดาห์นี้ข่าวสารที่ร้อนแรงที่สุดเลยหนีไม่พ้นประเด็นวัดดังนะย่านปทุมธานี ย้อนไปเมื่อช่วงบ่ายวันที่สิบห้ามิถุนายน ท่านรัฐมนตรียุติธรรมนะท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา ท่านก็บอกว่าทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ เนี่ย ได้พยายามอย่างสุดความสามารถละเต็มที่แล้วล่ะที่จะดำเนินการตามขั้นตอน แต่ถึงยังไงกฎหมายก็คือกฎหมายครับยังในเมื่อ ท่านเจ้าอาวาสวัดดังท่านนี้ก็คือพระธรรมชโยหรือว่า คือท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนะฮะท่าน ก็มี ถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าพัวพันกับคดียักยอกเงินของสหกรณ์ Credit ยูเนียนคลองจั่น ฉะนั้น เมื่อศาลอนุมัติหมายจับแล้วก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องเข้าไปจับกุมไปควบคุมตัวมาดำเนินคดี พร้อมกับขู่ด้วยว่าใครที่ขวางขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องถูกดำเนินคดีด้วยนะตามมาตราหนึ่งแปดเก้านะ แต่หลังจากนั้นเมื่อได้ยิน ท่านพลเอกไพบูลย์พูด เรื่องนี้ผ่านสื่อเนี่ย ทางฝั่งลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายเลยนะทั้งฆราวาสและพระสงฆ์ก็ยืนยันว่าอย่างไรก็แล้วแต่ละเราจะปกป้องพระธรรมชโยแน่นอนฉะนั้นภาพที่เห็นก็คือตลอดทั้งคืนวันที่สิบห้าถึงเช้าวันที่สิบหกมิถุนายนเนี่ย มีผู้เลื่อมใสศรัทธาวัดพระธรรมกายเข้าไป ปักหลักในวัดเป็นจำนวนมากเลย แล้วก็พอเช้าที่สิบหกเมื่อตำรวจกับ ดี เอส ไอ เนี่ยเดินทางไปที่วัดเพื่อขอเข้าตรวจค้น ก็เป็นไปตามที่คาดแล้วครับเหล่าศิษย์วัด นั่งกันเต็มวัดเลยครับนั่งกันอย่างสงบนี่แหละ แล้วก็ ยืนยันว่า คงไม่ให้เข้าพบ หลวงพ่อก็คือพระธรรมชโย แล้วก็ยื่น คำประกาศด้วยคือบอกว่า ไม่ไว้ใจการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ เพราะว่ามีพระบางรูป ก็หมายถึงพระพุทธอิสระหรือที่เรียกว่าหลวงปู่พุทธอิสระนะเป็นเจ้าวาดวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐม คือพระพุทธอิสระเนี่ยท่านก็มีคดีเหมือนกันคือคดีปิดล้อมสถานที่ราชการก็คือรวมถึงที่ทำงานของ ดี เอส ไอ ย่านแจ้งวัฒนาเองเนี่ยนะฮะในช่วงที่มีการชุมนุมของกลุ่มกปปสเมื่อช่วงปลายปีห้าหกถึงต้นปีสองห้าห้าเจ็ด นะครับ และก็บอกว่าคดีของพระธรรมชโยเนี่ยมีอายุความถึง สิบห้า ปีเลยนะ ฉะนั้น ไหนๆคสช.บอกว่า ก็จะกลับสู่ประชาธิปไตยปีหน้าเดี๋ยวก็จะเลือกตั้งแล้วเนี่ยปี หกสิบ เนี่ย ก็เดี๋ยวรอให้บ้านเมืองกลับสู่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ตามปกติก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะ ให้หลวงพ่อคือพระธรรมชโยเนี่ยไปมอบตัวเอง ท้ายสุดวันนั้นเจ้าที่ยอมถอยครับเพราะไม่อยากให้เกิดความรุนแรงเพราะว่า เอ่อเหล่าศิษยานุศิษย์วัดธรรมกายเนี่ยก็มากันเยอะแยะเลย อย่างไรก็ตาม เท่าที่บันทึกภาพได้ใครที่ขวางใครที่ขัดขวางก็ไปแจ้งความไว้แล้วนะครับที่สภ.คลองหลวงข้อหาขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ แต่ที่ต้องจับตามองเลยครับหลังจากนั้นนะก็มีนักธุรกิจใหญ่เลยละ คุณบุญชัยเบญจรงกุลเบญจรงกุลขออภัย ท่านเป็นใครท่านเป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งของประเทศไทยครับอย่างที่เรารู้ว่าท่านเป็นผู้ก่อตั้ง ค่ายมือถือดังอย่าง ดี แท็ก ท่านก็ออกมาประกาศเลยว่าท่านสนับสนุนวัดธรรมกายวัดพระธรรมกายขอให้ ผู้เลื่อมใส ไปปฏิบัติธรรมที่วัดกันให้มากๆเอาเรื่องนี้ก็ถูกมองเลยครับว่า เป็นการยั่วยุปลุกระดมอะไรหรือไม่คงติดตามกันต่อไปนะครับสัปดาห์นี้น่าจะมีอะไรคืบหน้ากันพอสมควร อีกเรื่องที่เป็นน่าสนที่เป็นเรื่องน่าสนใจเลยและผมได้หยิบมาพูดในสัปดาห์นี้ ก็เป็นท่านพลเอกไพบูลย์คนเดิมนี่แหละครับ คือท่านอ้างผลการศึกษาในต่างประเทศว่าทำยังไงก็คงไม่สามารถที่จะทำให้ยาเสพติด หมดไปได้คือปราบยังไงก็ปราบไม่หมดเถอะ อย่ากันนั้นเลย ยาเสพติดบางประเภทเนี่ย เราทำให้มันถูกกฎหมายดีกว่า อย่างผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินนะครับในบางประเทศเนี่ย ยาเสพติดอย่างกัญชาเนี่ย เขาให้ซื้อมาเสพได้นะครับเพียงแต่เขาจำกัดปริมาณคนซื้อต้องลงทะเบียนและ เสพได้ในพื้นที่จำกัดในบางพื้นที่ ส่วนบ้านเราเนี่ยพลเอกไพบูลย์ท่านก็มองไปที่ยาบ้า แต่ท่านก็ย้ำเพราะว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรเลยจากโซเชียลมีเดียก็ดีจากสื่อมวลชนก็ดี ว่าจะทำอะไร จะให้ยาบ้าถูกกฎหมายแบบเสรีซื้อกัน อิสระเหรอและจะมีการจับตัวประกันถี่ขึ้นรายวันไหม ท่านพลเอกไพบูลย์ท่านก็บอกว่าไม่ใช่การทำยาบ้าให้ถูกกฎหมายซื้อขายกันอย่างเสรีอย่างที่พูดกัน คือผู้ผลิตรายใหญ่หรือผู้ค้ารายใหญ่ๆเนี่ยยังไงก็ยังถูกปราบปรามดำเนินคดีตามกฎหมายเช่นเดิมนี่แหละ เพียงแต่ต้องการตัดผู้เสพออกจากผู้ค้าหรือผู้ผลิตรายใหญ่เท่านั้น ซึ่งหลังจากที่ท่านพลเอกไพบูลย์พูดเรื่องนี้ อดีตอธิบดีอัยการคุณวันชัยรุจนวงศ์ ท่านก็ออกมา ยกมือเห็นด้วยทันทีเหมือนกันครับท่านโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ท่านเสนอด้วยว่าองค์การเภสัชกรรมเนี่ยควรจะเป็นผู้ผลิตมาขายเองเลยเอาแบบตัดราคาพวกเอเย่นทั้งในและต่างประเทศด้วย คือดึงผู้เสพเข้าหารัฐ ปัญหาก็จะลดลง คือไปเทียบกับสหรัฐท่านท่านวันชัยเนี่ยท่านเทียบกับสหรัฐอเมริกาที่ ปราบปรามยาเสพติดอย่างรุนแรงแต่ก็ไม่เคยได้ผล ตรงข้ามกับยุโรปบางประเทศที่ใช้แนวทางนี้แต่ลดปัญหาได้แต่อย่างไรก็แต่อย่างที่บอกฮะ มันก็มีสองมุมแล้วครับเพราะว่า หลายคนก็ไม่เชื่อว่าระบบราชการไทยจะ พูดตรงๆคือจะมีน้ำยาอะไรเท่าไหร่เพราะว่า อะไรที่วางระบบมาดีมาประเทศไทยมาระบบแบบไทยๆมีปัญหาทุกอย่าง เรื่องนี้คืออะไร คือถ้าถามผมเนี่ยผมจะย้อนหน่อยย้อนให้ท่านผู้ฟัง รับฟังกันเล็กเล็กน้อยนะครับปีนี้ผมอายุสามสิบเอ็ดย้อนไปสักประมาณยี่สิบกว่าปีก่อนผมจำได้ผมเป็นตัวเล็กอายุประมาณน่าจะเกือบเกือบสิบขวบเนี่ย จำได้ว่ายุคนู้นเราเรียนกันถึงโทษภัยยาเสพติด ในส่วนของยาบ้ายังไม่มีนะครับเขาเรียกกันว่าเขาเรียกตัวแอมเฟตามีนว่ายาม้า หรือยาขยัน ช่วงนั้นยังไม่เป็นยาอันตรายเสียด้วยซ้ำแม้จะเป็นผิดกฎหมายก็เถอะแต่ยังไม่ใช่ผิดกฎหมายระดับร้ายแรงเหมือนทุกวันนี้ คนที่เสพยาม้าเนี่ยมักจะเป็นคนทำงานที่ต้องใช้แรงงานเป็นกรรมกรเป็นคนงานก่อสร้าง โดยเฉพาะคน ที่นิยมมากที่สุดคือคนที่ต้องขับรถบรรทุกเป็นระยะทางไกลๆข้ามเมืองข้ามจังหวัดหรือที่ได้ยินกันอยู่บ้างคือนักเรียนนักศึกษาที่ต้องอ่านหนังสือเตรียมสอบก็จะเอามาใช้กันเพื่อจะอ่านหนังสือได้ดึกๆดื่นๆ คือยาเนี้ยมันจะมีสารไปกระตุ้นประสาทให้ ขับรถได้ไม่ง่วง ทำงานได้ไม่เหนื่อย อันตรายของยาม้าในยุคนั้นที่เตือนกันเนี่ยมากที่สุดก็คือ ถ้าใช้กันแล้วติดติดกัน มันเป็นงานฝืนร่างกายครับคือร่างกายเราเนี่ย ขนาดเครื่องจักร ยังต้องพักผ่อนเลย แล้วร่างกายคนก็คงไม่ต่างกันละครับแต่ว่านี่เมื่อร่างกายไม่ไหวยังจะอัดยาเพิ่มเข้าไปอีกพอยาหมดฤทธิ์ก็เป็นเรื่องครับช่วงนั้นมีข่าวเยอะ อุบัติเหตุขับรถหลับในพุ่งชนรถคันอื่นพุ่งลงข้างทางบาดเจ็บล้มตายกันไปไม่น้อยแล้ว สาเหตุก็มักจะสันนิษฐานกันว่า คนขับรถหลับในเพราะ เสพยาบ้าแล้วยาบ้าหมดฤทธิ์คือฝืนร่างกายนะฮะ ส่วนไอ้เรื่องที่ประเภทว่า จับเป็นตัวจับคนเป็นตัวประกันเนี่ย ผมลองถามคนที่รู้จักกันที่เขาเกิดและโตทันยุคนั้นที่เขาอายุมากกว่าผมหน่อย เขาบอกว่ามันน่าจะมาจากการใช้กันผิดประเภทนะคือในยุคของเขาเนี่ย เอามากินกินก่อนทำงานทำงานเสร็จไม่กิน บางคนอาจจะไปกินเหล้าถอนหรืออะไรก็ว่ากันไปหรือว่านอนพักผ่อนก็จบ มันก็จะไม่ติดแต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง คนเริ่มเอามาเสพเพราะมันเห็นว่าเคลิ้ม เสพแล้วก็ล่องลอย แทนที่คือไม่ได้ทำงานแล้วครับกลายเป็นเรื่องสนุกสนานกันไปครับซึ่ง ข้อมูลจากนิตยสารหมอชาวบ้าน นะครับเขาเขียนเตือนไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เลยว่า ยาแอมเฟตามีนเนี่ย ถ้าใช้กันติดๆกันแล้วใช้เป็นปริมาณมากๆเฉลี่ยแล้ว เกินกันเป็นสิบห้าหรือยี่สิบเม็ดหรือ ผมไม่แน่ว่าสมัยนี้สูตรมันแรงกว่าเดิมหรือเปล่าแต่นี่คือสมัยนู้นนะครับเมื่อ สามสิบกว่าปีที่แล้ว ถ้าใช้กันเกินขนาด ใช้ติดต่อกันนานๆมันจะเกิดประสาทหลอนครับ คือกลัวว่าจะมีคนมาทำร้ายแล้วก็นี่แหละครับสาเหตุที่มีการจับตัวเองมั่งจับคนอื่นมั่งเป็นตัวประกันนะแล้ว เมื่อบวกกับระยะหลังๆพอ มีข่าวจับตัวประกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วตำรวจไปจับไปยึดยาบ้าได้เนี่ยขอภาพยึดยาม้าได้เนี่ยก็พบว่าสูตรที่ใช้ผสมกันนะเริ่ม พิสดารไปทุกเรื่อยมีไปเรื่อยๆครับมีทั้งยาค่ะยาเฮโรอีนยากันยุงอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมด นะฮะสุดท้าย นักการเมืองบางท่านในยุคนั้น ก็ไปเสนอว่าเปลี่ยนชื่อเถอะ เปลี่ยนจากยาม้าเป็นยาบ้า แล้วเอามาเป็นยาเสพติดร้ายแรงประเภทที่หนึ่งเทียบเท่าเฮโรอีนเทียบเท่าโคเคนไปเลย แล้วก็เป็นอย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันครับเรามีการรณรงค์และปราบปรามกันอย่างค่อนข้างรุนแรง เด็ดขาด แต่ ก็ ส่วนจะได้ผลหรือเปล่าแม้กระทั่งช่วงยุคสมัยของนายกบางท่านเนี่ยเขาก็ยัง ก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะว่าถึงจะปราบกันอย่าง มโหฬารมีการจนมีการฆ่าตัดตอนเนี่ยแต่เอาจริงๆมันก็ยังหาเสพกันได้ค่อนข้างง่ายพอสมควร คือถามผมเนี่ยผมว่าผมเข้าใจวิธีคิดของท่านรัฐมนตรียุติธรรมกับท่านอดีตอัยการนะ ผมเคยดูหนังเรื่องนึงของสหรัฐอเมริกาที่ก็ฉายไปไม่นานนี้แหละมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความพยายามปราบปรามขบวนการลักลอบ ขนโคเคนจากเม็กซิโกเข้าไปสู่แผ่นดินอเมริกาซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศเขามากไม่ต่างจากที่บ้านเราเนี่ยแหละครับ คือโคเคนขนจากเม็กซิโกไปอเมริกาส่วนบ้านเรา ยาบ้าเราขนมาจากประเทศเพื่อนบ้านทางตะวันตกผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเดี๋ยวจะกระทบความสัมพันธ์เข้ามายังประเทศไทยเนี่ย แล้วแถมยิ่งปราบก็ยิ่งเพิ่มมูลค่ายิ่งปราบยุคไหนปราบกันรุนแรงมูลค่ายาเสพติดยิ่งเพิ่มแบบก้าวกระโดด มันก็ล่อใจให้คนเสี่ยงเข้ามาค้าครับเข้ามาขนส่ง คือหนังเรื่องนี้เนี่ย หลังจากที่วางแผนปราบปรามอะไรจับกุมมันกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยท้ายที่สุดมันกลายเป็นว่าเฉลยหนังก็เฉลยว่าที่ทำกันเนี่ยมันคือแผนในการ กำจัด พ่อค้ายาเสพติดหัวหน้าขบวนการค้ายาเสพติดรายอื่น โดยที่ หน่วยงานลับของรัฐบาลอเมริกาเนี่ย จะเข้าไปควบคุมเส้นทางการค้ายาเสพติดเสียเอง เพราะว่า คือในเขาอ้างว่าในอเมริกาเนี่ยมีคนที่ติดโคเคนประมาณยี่สิบล้านคน ในเมื่อเราไม่สามารถทำให้คน ยี่สิบ ล้านคนเนี้ยเลิกเสพได้เนี่ย ทำไมรัฐบาลไม่เข้าไปคุมเองล่ะ จะได้คุมจำนวนคุมจำนวนยาเสพติดที่จะทะลักเข้าไปยังแผ่นดินอเมริกาได้นะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยที่สองท่านนี้ออกมาพูด คือไม่ใช่มีแต่ท่านรัฐมนตรียุติธรรมกับท่านอดีตอัยการ ย้อนไปเมื่อ สาม พฤษภาคม สองห้าห้าแปด สำนักข่าวอิสรานำเสนอสกู๊ปข่าว เข้าคิวรอพรบยาเสพติดให้โทษปี สองห้าห้าสอง ขัดหลักนิติธรรม โดยตอนนั้นเนี่ยคุณจรัญ ภักดีธนากุลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า การนำแอมเฟตามีนหรือว่าสารตั้งต้นยาบ้าเนี่ย ไปใส่ในบัญชียาเสพติดร้ายแรงเหมือนเฮโรอีนหรือโคเคนเนี่ย มันลดการแพร่ระบาดได้จริงๆเหรอเพราะหลังจากนั้นมันก็ไม่ได้ลดแถมยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ท่านก็พูดว่า ยาบ้าสมัยโบราณเรียกยาม้ายาขยันไม่เป็นผลดีกับมนุษย์เท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่ได้ทำร้ายมนุษย์ร้ายแรงเหมือนเฮโรอีนฉะนั้นกฎหมายยาเสพติดแต่เดิมจัดลำดับแอมเฟตามีนหรือยาม้าให้เป็นอยู่ในประเภทที่เบากว่าเฮโรอีน ไม่ได้อยู่ในประเภทหนึ่งแต่แล้วความคิดของนักการเมืองคนที่กำหนดนโยบายเรื่องนี้ได้เลื่อนไหลไปตามกระแสวาทกรรมยาเสพติด เปลี่ยนชื่อยาม้ายาขยันเป็นยาบ้าและดำเนินการให้เปลี่ยนลำดับขั้นแอมเฟตามีนจากยาเสพติดอันดับรองๆเป็นประเภทที่หนึ่ง ความผิดและโทษทัณฑ์ต่างๆจึงเทียบเท่ากับเฮโรอีน แล้วก็บอกด้วยว่าปัญหายาเสพติดไม่ลดน้อยลงเลยมิหนำซ้ำยังขยายตัวกว้างขวางใหญ่โต เหมือนที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันแทนที่จะมีปัญหายาเสพติดระดับหนึ่งบัดนี้กลายเป็นสองปัญหาใหญ่ซ้อนขึ้นมาทับต้นทางและปลายทางจึงถึงเวลา แล้วจำเป็นจริงที่เราต้องมานั่งทบทวนแก้ปัญหากับสังคมไทยคนไทย ให้กับลูกหลานของเราต่อไป นี่คือสิ่งที่ท่านว่าในตอนนั้นนะฮะ อย่างไรก็ตามในเสียงคัดค้านเราก็มองข้ามไม่ได้เหมือนกันอย่าลืมนะครับสหรัฐอเมริกาเจอเจริญตั้งเท่าไหร่มีคนไปดูงานเท่าไหร่ระบบนู่นนี่นั่นเขาดีจริง แต่ก็ยังมีปัญหาเยอะแยะที่เขาต้องแก้ส่วนบ้านเราอะครับเห็นไหมฮะระบบราชการไทยคนไทยพูดถึงส่ายหัวตลอด โรงไฟฟ้านิคม รัฐบาลราชการจะสร้างอะไรเราค้านทำไมถึงค้านครับไปถามได้ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า เรากลัวเรื่องคอร์รัปชันลดสเปซแล้วจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นกับชุมชนเกิดขึ้นกับสังคมนี่แหละ ฉะนั้นถ้ารัฐบาลจะผลิต ยาม้าหรือยาบ้าเนี่ยมาขายกันเองเนี่ย จะคุมได้ไหม จะมีการลอบนำสารตั้งต้นจากที่รัฐอนุญาตเนี่ยเอาออกไปผลิตเองส่วนบุคคลและนำมาขายแข่งไหม เหมือนช่วงหนึ่งอ่ะที่มีเขามีข้อเสนอกันว่าไทยเนี่ยมีช่างทำอาวุธปืนเก่งๆเยอะเลย ทำไมเราไม่ผลิตเป็นอุตสาหกรรมเหมือนในต่างประเทศล่ะแต่มันก็มีคนมองว่า ผลิตแล้วมันจะ ทะลักออกมาไหมเพราะขนาดทุกวันนี้ยังไม่ อนุญาตถูกกฎหมายเนี่ยเรายังมีปืนเถื่อนเต็มบ้านเต็มเมืองเลยฮะ นี่ก็ต้องคิดเหมือนกันนะครับ รายการวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับสำหรับสัปดาห์ที่แล้วท่านผู้ฟังเนี่ยแนะนำมาว่าน่าจะมีการโฟนอินเข้าสายหรือมีการนำเสียงสัมภาษณ์ ท่านอื่นๆที่บันทึกไว้แล้วมาลงบ้าง เดี๋ยวโอกาสต่อไปถ้ามีเนี่ยผมจะนำมาเสนอแน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามกันครับ วันนี้ผมต้องลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอแก้นิดนึง เอ่อ รายงานของมูลนิธิ หมอชาวบ้านที่ทำนิตยสารนะครับ เขียนขึ้นเมื่อปี สองห้าสองห้า นะครับ ไม่ใช่ สองห้าสองสี่ ก็ต่างกันหนึ่งปีนะครับ แล้วก็อย่างสกู๊ปข่าวของสำนักข่าวอิสราเรื่องพรบยาเสพติดให้โทษที่อ้างถึงท่านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคุณจรัญ ภักดีธนากุล เป็นพรบยาเสพติดให้โทษปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็คือ สองห้าสองสอง นะครับ ไม่ใช่ สองห้าห้าสอง นะครับ เป็น สองห้าสองสอง ไม่ใช่ สองห้าห้าสอง นะครับ ผมผมขออภัยด้วยครับ ลาไปจริงๆแล้วครับ สวัสดีครับ